สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาวิเคราะห์ดวงชะตาประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปของคนลัคนาราศีตุลนะคะ ในเดือนมีนาคมเนี่ยนะคะก็จะมีดาวที่ย้ายหลักๆเลยเนี่ยนะคะก็คือดาวมฤตยูและก็ดาวเสาร์นะคะโดยที่ดาวเสาร์เนี่ยเขาโคจรย้ายจากราศีมังกรเข้าสู่ราศีกุม ในวันที่หนึ่งมีนาคมเลยนะคะแล้วก็ ดาวมฤตยูเนี่ยเขาย้ายเข้าสู่ราศีพฤษเนี่ยนะคะจากราศีเมษเข้าสู่ราศีพฤษเนี่ย ในวันที่ แปด มีนาคมนะคะสองดวงเนี้ยคือเป็นดาวใหญ่ส่วนดาวดวงอื่นก็จะมีดาวพุธดาวอาทิตย์ดาวศุกร์ แล้วก็ดาวเกตเนี่ยนะคะก็จะมีการย้าย อ่าซึ่งก็เป็นธรรมดานะคะเขาไม่ได้ใช้เวลานานแต่ดาวสองดวงเนี่ยดาวเสาร์เนี่ยเขาใช้เวลาสองปีครึ่งในการย้ายราศีดาวมฤตยูใช้เวลาถึงเจ็ดปีนะคะในการย้ายราศีเพราะฉะนั้นก็จะมีการกระทบกระทั่งต่อคนลัคนาราศีต่างๆแตกต่างกันไป คลิปนี้เป็นคลิปของคนลัคนาราศีตุลเนี่ยนะคะในเดือนนี้เนี่ยนะคะคนลัคนาราศีตุลเนี่ยมีดาวเกตเนี่ยนะคะกุมลักษณ์อยู่ ซึ่งดาวเกตเนี่ยจะย้ายเข้าสู่ราศีกันในวันที่ยี่สิบสามมีนาก็ถือว่า โดยรวมแล้วเดือนนี้ส่วนใหญ่แล้วดาวเกตกุมลักษณ์ก็เป็นจังหวะชีวิตของคนลัคนาราศีกุมนะคะเออราศีตุลนะคะที่ว่ามีอะไรอะไรเนี่ยนะคะอาจจะเป็นช่วงที่มี sixth sense เนี่ยได้เนี่ยนะคะแล้วก็เป็นช่วงที่ตัวเราเนี่ยนะคะก็ถ้า หันมาไหว้พระสวดมนต์บ้างก็จะดีนะคะก็จะทำให้โชคเราดีขึ้นนะคะแล้วก็มีสติอยู่กับเนื้อกับตัวได้ด้วยนะคะคนลัคนาราศีตุลเนี่ยต้องทำใจร่มๆหน่อยนะคะเพราะว่าดาวราหูเล็งลักท่านอยู่ แล้วก็มีดาวเกตกุมเนี่ยนะคะบางทีอ่ะ มันก็เหมือนเป็นการกระตุ้นนะคะอ่าเพราะว่าราหูกับเกตก็รวมกันแต่ก็จะเป็นการที่เป็นดาวรุ่มหลงมัวเมาเนาะดาวราหูเนี่ยเมื่อมีดาวเกตเขากระตุ้นมันก็จะมีเยอะนะคะทีนี้ดาวศุกร์เข้ามาผสมลงซึ่งดาวศุกร์เนี่ยเขาย้ายเข้าสู่ราศีเมษวันที่สิบห้านะคะ จากเดิมเนี่ยเขาอยู่ราศีมีนอยู่เพราะฉะนั้นหลังวันที่สิบห้าไปเนี่ย ดาวศุกร์เข้ามาผสมลง ก็ ก็ถือว่ามีดาวศุภเคราะห์เข้ามา ก็ดีขึ้นมานิดหนึ่งแต่ขณะเดียวกันก็บ่งบอกถึงความลุ่มหลงความ คือ บางทีเราก็ทำอะไรแบบไม่ได้ใช้สติมากมายนะคะอาจจะต้องระมัดระวังความคิดความอ่านอาจจะหลงผิดได้ด้วยนะคะ อาจจะตาม กิเลส ตามความต้องการของตัวเรามากเกินไปไม่ว่าจะอะไร ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของไม่ว่าจะเป็นอะไรที่เราต้องการนะคะ หรือว่าเรื่องความรักเรื่องความสัมพันธ์ก็ต้องดูด้วยนะคะคนอาจจะต้องระมัดระวังได้ด้วยเช่นกันคนอาจจะลุ่มหลงมัวเมาผิดคนนะคะ ให้ใจผิดคนอย่างนี้ก็ได้ ซึ่งอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับความมัวเมาความรุ่มหลงเนี่ยอาจจะต้องระวังมากหน่อย ตัวตนของท่านเนี่ยอยู่ร่วมเลยกับดาวราหูเนี่ยนะคะในหลังวันที่สิบห้าไปนะคะหลังวันที่สิบห้าไปเนี่ยตัวตนของท่านอยู่ร่วมกับดาวราหูเพราะฉะนั้นเดือนนี้ทั้งเดือนเป็นไปได้ทำอะไรให้มีสติรอบคอบแล้วก็จะปลอดภัยนะคะอย่างไรก็ดีเนี่ยนะคะในความที่จะต้องระวังเนี่ยดาวศุกร์อยู่ในเรือนปัตตนิเนี่ยนะคะของคนราศีนาระก็ยังถือว่าเป็นดาวศุกร์ได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์อยู่นะคะเพราะว่าเขาบอกว่าเกณฑ์อุดมหรือว่าอุดมเกณฑ์เนี่ยนะคะ ดูจากดาวพุธดาวพฤหัสดาวศุกร์ดาวเสาร์ อยู่ในเรือนที่หนึ่ง สาม สี่ เจ็ด สิบเอ็ดเนี่ยนะคะและนี่ก็คือเรือนที่เจ็ดของท่านนะคะเพราะฉะนั้นท่านก็ยัง ถือว่าดาวศุกร์ดวงนี้เนี่ยนะคะก็อำนวยอวยพรให้ท่าน มีความ อุดมสมบูรณ์นะคะมีความอุดมสมบูรณ์ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ มีความร่ำรวยอยู่มีความ เขาเรียกว่า มีโชคมีลาภอยู่นะคะในการที่จะเกิดผลสำเร็จในการกระทำนะคะก็ถือว่าโชคดีอยู่นะคะ ทำให้หน้าที่การงานหรืออะไรที่ติดขัดหรือว่าเงินทองอะไรเนี่ยมันก็จะสามารถผ่านพ้นไปได้นะคะเพราะว่ายังได้ตำแหน่งที่ดีนั่นเองนะคะทีนี้เรามาดูกันว่าการเงินการทองเป็นอย่างไร การเงินเจ้าชะตาคือดาวอังคารเนี่ยพบกระดุมพระเนี่ยนะคะ แต่เดิมเนี่ยอยู่ในเรือนมรณะเนี่ยนะคะแต่ดาวอังคารมีการย้ายวันที่สิบสองมีนาจะย้ายเข้าสู่ราศีเมถุนซึ่งเป็นเรือนสุภะ เพราะฉะนั้นหลังวันที่สิบสองมีนาไปคนลัคนาราศีพิจิก ถือว่าดี <laughs> ถือว่าดีนะคะ ก็เงินทองอ่ะจะเริ่มดีทุกอย่างและดาวศุกร์ก็ยังได้อุดมเกณฑ์ด้วยเนี่ย อังคารเนี่ยเจ้าเรือนกระดุมพระ อยู่ในเรือนสุภะด้วยเพราะฉะนั้นคนราศีตุลเนี่ยนะคะถ้าคาดหวังอะไรเกี่ยวกับเงินทองหลังวันที่สิบสองมีนาคมไปจะเริ่มดีขึ้นแบบเห็นได้ชัดนะคะอันนี้ก็ถือว่าโอเค ทีนี้ เรื่องการงานการงานเป็นอย่างไร การงานนี่ค่อนข้างเยอะนะคะค่อนข้างเยอะแล้วก็ อาจจะติดขัดบ้างมีอุปสรรคบ้างมีปัญหาบ้างนะคะ แล้วก็ถ้าจะเริ่มทำอะไรใหม่ๆนี่ก็ยังอย่าพึ่งนะคะ หรือทำได้แต่ว่าคุณก็ต้องยอมรับว่ามันอาจจะเกิดการติดขัดบ้างนะคะเกิดการติดขัดบ้างและงานเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะด้วยนะคะงานจะเข้ามาแบบรัวๆนะคะแต่ว่าจะเป็นงานที่ คุณจะต้องแก้ไขแก้ปัญหาหรือว่ามีอุปสรรคปัญหาก่อนนะคะแล้วก็จะก่อให้เกิดผลสำเร็จได้นะคะก่อให้เกิดผลสำเร็จได้เพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีตุลก็จะต้องมีความอดทนมีความมุมานะในเรื่องตรงนี้นะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์คือดาวดวงเดียวกับดาวเจ้าเรือนกระดุมพระคือดาวพระอังคารดาวพระอังคารอยู่ในเรือนสุภะเนี่ยความรักดีขึ้นฟื้นตัวขึ้น แต่เนื่องด้วยมีดาวราหูเบียนอยู่ในภพปัตตนิอยู่เนี่ยนะคะก็จะทำให้เราหงุดหงิดกับคู่ครองเราอาจจะเป็นคนที่ ช่วงนี้เนี่ยนะคะมีความขัดแย้งกับคู่ครองได้ แล้วก็ แต่มีดาวศุกร์เข้ามาเนี่ยมันก็อาจจะทำให้บางทีเราก็ หลงผิดไป เข้าใจผิดกัน หรือ มีปัญหากันอยู่เนี่ยนะคะ มีปัญหากันอยู่แล้วก็รอการแก้ไขนะคะ พยายามอย่าไปแตกหักกันมากนะคะถ้าอะไรที่ให้อภัยได้ก็ให้นะคะพยายามถ้าอยากประคับประคองชีวิตคู่นะคะก็จะต้องอดทนนะคะอดทนแล้วก็ คือเราเรียกว่า มีเมตตาเยอะๆนะคะในการใช้ชีวิตคู่นะคะแล้วก็ให้มองข้ามบ้างมองผ่านบ้างแล้วคุณก็จะผ่านพ้นไปได้นะคะ ส่วนเรื่องความรักความสัมพันธ์ด้าน คนที่ เป็นโสด มีโอกาสไหมเนี่ยนะคะ ก็มีโอกาสอยู่นะคะ แต่ว่าคนที่จะเข้ามาในช่วงนี้ก็อาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่หน่อยผู้ใหญ่หน่อยนะคะ หรือว่าก็เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายอย่างเงี้ย ได้นะคะก็ลองดูเนาะ บางคนก็อาจจะได้คนที่หน้าอาจจะใบหน้าอาจจะดูแก่กว่าอายุหน่อยก็ได้นะคะถ้าไม่ได้เป็นคนอายุมากกว่าเรามากมายแต่ใบหน้าอาจจะดูเป็นผู้ใหญ่กว่าอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะอันนี้ก็เป็นดวงชะตาโดยรวมในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันนะคะ ก็หวังว่าเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นไกด์ไลน์ในการใช้ชีวิตสำหรับคนลัคนาราศีตุลนะคะอย่าลืมสร้างกุศลด้วยการไหว้พระสวดมนต์เจริญภาวนากันนะคะและจะทำให้คุณเนี่ย มีสติในการตัดสินใจอะไรทุกอย่างได้อย่างราบรื่นแล้วก็ไม่ผิดพลาดนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ